เปลี่ยนมุมเปลี่ยนรูปแบบใหม่ลองดูซิว่า มัน work หรือเปล่าครั้งนี้แล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนอันนะมีอีกอันหนึ่งด้วยพี่ก็ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิด แต่นี้ ลองดูแบบใหม่ ตอนแรกใช้มุมนี้แม่งหล่นใช้มุมขวาหล่นลองใช้มุมซ้ายดู มันก็ไม่ค่อยแน่นนะมันก็ยังโยกเยกพอจับปุ๊บนั่นไง เห็นไหม สงสัยต้องใช้ของพี่แล้วจริงๆนะ ซื้อมา เธอไม่ให้โอกาสตัวเองเลยเหรอ เรายังให้โอกาสเธอเลยนะ <coughs> เราจะมาลองดูกันนะคะระยะทางใกล้ๆเนี่ยจะไปได้ถึงไหนนะจ๊ะนะจ๊ะ เขาบอกว่าหมุนได้ซ้ายขวาหมุนหมุนหมุนได้นะหมุนได้ <coughs> แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า <coughs> เช้านี้นี่อายจังเลย ไปจ้ะ ขับไปปุ๊บแล้วกดติ๊ดติ๊ด มันดูอีกแล้ว เมื่อวันที่ไม่ได้นอนคืออะไรเพราะว่ามันรู้สึกไว แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันแรง เพราะฉะนั้น ต้องลองซื้อต้นไม้แน่ รอบหนึ่ง เที่ยวหน่อย ไปส่งข้าวกลางวันยังไม่สั่งเลย ไม่ได้สำรองกระเพรา เริ่มจากร้านที่แรกครับผม ยามันแรงต้องยอมรับมันเป็นของว่าง ไปท้องว่างเนี่ย เราก็ไม่ชอบกินอาหารเช้า ต้องดัก ถึงสุดท้ายแล้วดีใจ มีครับ
กดติดตามไม่ได้เหรอมันต้อง add เพื่อนอย่างเดียวอะ
แกกินยายะ ป่วย แกงส้มวันนี้ได้ลงมากินข้าวข้างล่างนะฮะแกงส้ม แกงส้ม ทำเป็นชิลไปเถอะ ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่ชอบ ทำตัวเหมือนว่างเราทำไมส้มซีกล่ะคะเพราะว่าส้มเข้มเรา ไปส่งซักค่ะ แวะสำลอกข้างทางเลยค่ะจมูกแดงไหม เสมหะมันออก จิบ นักลอกไปเมื่อกี้เสมหะมันออกต้องจอดรถเลย มันก็สั่งเส่งน้ำมูกบีบน้ำเกลือลงไปด้วย เฮ้ยเล่นเอาซะเหงื่อแตกเลย ดีดีแปลว่าใกล้จะหายแล้วล่ะ ว่าจะไม่ลงบ้านนะก็ได้ลงจนได้วันนี้เดี๋ยวไปส่งผ้าเลยแล้วก็ ลงไปบ้านด้วย ไปคุยธุระกับคุณลุง เลยไม่ได้เตรียมผ้ามาไงเพราะว่าคิดว่าไม่ถึงบ้าน เตรียมผ้าแค่มาส่งซักอย่างเดียว มีแต่งานด่วนต้องรีบไปคุยกับคุณลุงวันนี้เพราะว่าประชุมกับคุณลุง23แล้วก็ต้องไป MOU 31โอ้โหงาน เยอะแยะปะจิปะตะปะตะโปะมากเลย โอเค ขับรถละ กลับบ้านไปก็จะได้พลังจากหลายๆอย่างหลายๆทางกินอาหารเย็นมาบ้างแล้วเบื้องต้น แล้วก็มากินยาก็ อ่านนู่นอ่านนี่นิดหน่อยจะนอนพักผ่อนละ คาดว่าจะไม่ได้มานั่งเล่นนั่งแช่อะไร เอาอะไรรองท้องอีกนิดหน่อยดี เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวจะไปกินยาตอนเย็นยาเยอะ6 เม็ด แล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนเลยวันนี้ ตามนี้แหละ เม็ดสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วหมดแล้วคืนนี้กินยาเม็ดรอบสุดท้ายแล้วดีใจจังเลยเม็ดไป1ตัวคืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นฆ่าเชื้อ โชคดีมากตอนนั้นสระผมแล้วเห็นไหม แล้วอย่าเหม็นตัวเองมานานมากแล้วว่าต้องสระแล้ว ขอให้มันหายขี้ไข้ขี้ป่วยหายออกไป ดูซิมีอะไรจะหมดอีกบ้าง ยังไม่มีเพิ่งหมดอันเดียว ไม่เป็นไร สู้ๆทำไมดูชั้นขึ้น <laughs> นอนนอนนอนค่ะ อ่านหนังสือจบแล้วมันก็จะสบายๆอย่างเงี้ยแหละ พรุ่งนี้ค่อยทวนนะจ๊ะ